สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวนะคะ พิธีกรนายพิธีและทีมรันคิวงานแต่งนะคะ มาเสนองานให้กับคู่บ่าวสาวที่กำลังมองหานะคะ คนช่วยดำเนินงานอยู่นะคะ ดาวทำในส่วนของรันคิวงานนะคะ จะช่วยดูแลในส่วนของพิธีในช่วงเช้า และรวมถึงพิธีในช่วงเย็นนะคะ จะดูแลคู่บ่าวสาว รวมถึงคุณพ่อคุณแม่และท่านที่เกี่ยวข้องที่ต้องขึ้นเวทีทุกๆท่านเลยนะคะ เราจะดูแลทั้งคู่บ่าวสาวในเรื่องของส่วนพิธีการ และดูแลความเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของกระโปรงน้ำดื่มต่างๆนะคะ เรียกว่าคอยดูแลเปรียบเสมือนนะคะ เป็นญาติคนหนึ่งเลยนะคะ ในส่วนของนายพิธีนะคะ ก็จะมีพิธีต่างๆ แปด ตอนนะคะ ซึ่งแล้วแต่ทางคู่บ่าวสาวว่าจะมีขั้นตอนส่วนใดบ้างนะคะ ซึ่งเราจะมีการทำสคริปต์ มีการคุยงานนะคะ และอธิบายให้ทำความเข้าใจ รวมถึงวันงานก็จะมีการมาซักซ้อมกันด้วยนะคะ ส่วนในพิธีงานเย็นก็เช่นกันนะคะ เราจะมีสคริปต์ให้กรอกนะคะ มีการโทรคุย มีการนัดซ้อมคิว มีการบอกคิวคุณพ่อคุณแม่ มีการบอกคิวทุกท่านที่ต้องขึ้นเวที มีการซักซ้อมบอกเวลาต่างๆนะคะ เพื่อถึงเวลาขึ้นเวทีแล้วเราจะไม่ติดขัดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วดาวก็จะคอยอยู่ข้างๆนะคะ เพื่อให้คู่บ่าวสาวและทุกท่านที่เกี่ยวข้องเนี่ยสบายใจ สามารถติดต่องานได้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ